วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบ ZOOM ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองได้จัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ซึ่งมีทั้งชาวไทยและชาวเมียนมามาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ วัดพระธรรมกายเดนมาร์กประเทศเดนมาร์กจัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสร้างทุกสิ่งติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว Boonnews ประจำวันอังคารที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2564 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัยและทีมข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boonnews ได้ทางสถานี GBN นะครับรวมไปถึงสามารถรับชมย้อนหลังได้ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับเช่นเคยครับในวันนี้ Boonnews มีข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญภายในองค์กรมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญเช่นเคยครับ ข่าวแรกนะครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบ ZOOM ออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับได้ร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านระบบ ZOOM ออนไลน์นั่นเองครับ
ตัสสะภะคะวะโต
ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตตัสสะภะคะวะโต
และถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง GBN ซึ่งภายในงานมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีและอนุโมทนาผ่านระบบซูมออนไลน์จากหลายประเทศเสมือนประหนึ่งว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมอยู่ณศูนย์กลางพิธี
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โมยังพันเต ติจีวรานิติจีวรานิสะปะริวารานิสะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์
อาทิจีนญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีสหรัฐอเมริกานิวซีแลนด์อังกฤษออสเตรียเป็นต้น
เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคหากัง
รวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั้งภายในประเทศไทยได้เข้าร่วมพิธีกรรมเป็นจำนวนมาก
อัมหากัง
โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า
ทีฆารตัง
ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายพระไตรจีวร
ทีฆ เพื่อประโยชน์
กล่าวคำถวายข้าวสาร
เพื่อความสุข
กล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค
เพื่อความ สาธุโนพันเต
กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน
ภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆ
และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
อิมานิอิมานิภัตตานิภัตตานิ
โดยคณะท่านเจ้าภาพบางส่วน
สะปะริวาราเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กล่าวนำคำถวายผ่านระบบซูมออนไลน์ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพและผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติใจให้แก่ทุกท่านที่ร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ ดังคำสอนคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายที่ได้กล่าวไว้ว่า จะทำอะไรต่างๆให้นึกถึงบุญให้อยู่ในบุญถ้าเรามีบุญสิ่งนั้นก็จะสำเร็จได้ด้วยบุญเรามีบุญเป็นที่พึ่งให้นึกถึงบุญให้มากๆทุกอย่างจะสำเร็จด้วยบุญ โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาและร่วมสั่งสมบุญกุศลในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบ Zoom ออนไลน์ได้ทุกวัน โดยสามารถเข้าไปที่ URL เว็บไซต์ www.zoom072.com ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแก่ คณะสงฆ์ที่หอฉันเนี่ยก็ 7-8 ปีแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าภาพอยู่ทุกวันนะฮะบางครั้งเราก็ทำอาหารมาเพิ่มบ้างเรามาถวายกับ พระคณะสงฆ์สามเณรแล้วก็พวกน้องๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ปลาบปลื้มครับได้ทำบุญกับ เนื้อนาบุญอันถูกที่นะครับที่นี่เป็นบุญใหญ่แล้วก็มีพระเยอะที่ใครที่แบบอยากทำบุญที่ว่า มีพระเยอะๆอยากถวายกับพระเยอะๆผมว่าตรงคำถามเลยที่นี่เพราะว่าเราทำแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนทุกข์ใจอะไรนะฮะตรงกันข้ามเราถึงทำแล้วเราก็ยิ่งได้ยิ่งให้เราก็ยิ่งมีนะฮะบุญเราทำเนี่ยมันก็ได้ที่เราตามคำที่หลวงพ่อท่านดำริเลยว่าทำบุญอะไรก็ทำไปเถอะแต่ว่าที่วัดนี้ก็มีบุญที่เยอะแต่ก็ตัวเองก็ทำทุกๆบุญอยู่แล้วแต่ที่ทำเป็นประจำก็คือที่หอฉันเนี่ย มาเรียกว่าถ้าเป็นวันพระบุพเปตพีเนี่ยก็จะมาไม่ได้ขาดนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารทุกวันนี้ก็ถวายอยู่นะครับแม้แต่ทุกคนที่ไม่ได้มาที่นี่อยู่ที่บ้านก็ได้สามารถถวายภัตตาหารได้นะครับร่วมกันทำบุญเข้าซูมก็ได้ถ้าท่านไม่มีเวลาที่จะเดินทางมาที่นี่นะฮะเราก็สามารถเข้าซูมได้ปลาบปลื้มในบุญนี้เราถือว่าเราก็ได้ทำบุญร่วมกันนะฮะทุกๆบุญเราก็ไม่ตกหล่นเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะที่ว่าสาธุชนคืออยู่ทั่วโลก ก็สามารถเข้าสู่ได้มาร่วมกันได้นะฮะบุญก็เกิดที่พวกเราทุกๆคนนะครับพระพุทธศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองนะครับได้จัดสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ โดยมีชาวไทยและชาวเมียนมานะครับมาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับ ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาระลึกนึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและได้นั่งสมาธิเป็นภาษาเมียนมา โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบสบายตามหลักวิชา พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศเมียนมาและแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมวลมนุษยชาติในโลกใบนี้สงบสุขเกิดสันติสุขคุ้มครองด้วยธรรมะ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้พูดคุยกับสาธุชนชาวเมียนมาเป็นภาษาเมียนมา ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่สาธุชนชาวเมียนมาว่าพระอาจารย์สามารถพูดสื่อสารภาษาเมียนมาได้ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความสว่างไสวด้วยใจที่เบิกบานในบุญเป็นภาพที่สวยงามสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ถือเป็นประเพณีอันงดงามส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชาวพุทธ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวถือเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวพุทธทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยครับ ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมนะครับได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างทุกสิ่งประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างทุกสิ่งประจำเดือนมีนาคมณศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมโดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลและเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรสุนทรินทร์จันทนาและครอบครัวเป็นประธานผ้าป่า โดยได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าพร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้สำหรับพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างทุกสิ่งในครั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกอบรมพระภิกษุสามเณรรวมทั้งจัดอบรมเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีเป็นอนาคตของประเทศชาติ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมใจของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงให้ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอีกด้วยครับ นักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาโดยครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากทั้งผู้บริหารสถานศึกษาและคณะคุณครูอาจารย์ครับคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอำนาจเจริญได้ร่วมกันนั่งสมาธิพร้อมทั้งสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชนด้วยการสวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยมีพุทธศาสนาเป็นแนวทางการปฏิบัติและยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชนคนในชาติ ซึ่งทุกคนต่างเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความพร้อมเพรียงกัน สำหรับการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษาแต่ละโรงเรียนเป็นอย่างดี เนื่องจากเล็งเห็นว่าการที่นักเรียนได้มาร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจะทำให้ทุกคนมีสมาธิกับการเรียนมากยิ่งขึ้น เพราะการสวดมนต์บทนี้ถือเป็นปฐมเทศนาบทแรกที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา อีกทั้งพระธรรมบทนี้ พระอัญญาโกณฑัญญะยังได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และขอบวชในพระพุทธศาสนา ด้วยความสำคัญนี้จึงอยากให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ และสืบทอดพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนี้ไปอีกยาวนาน และที่สำคัญกิจกรรมของการสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรในครั้งนี้ นับเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษา และเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เกิดขึ้นแก่เยาวชนคนในชาติอีกด้วยครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลานะครับ ได้จัดปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันพระที่ผ่านมาครับ เมื่อวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 4 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง จังหวัดยะลา คณะกัลยาณมิตรอำเภอเบตง ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญกุศลเนื่องในวันพระ โดยได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับบรรยากาศของการสวดมนต์เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย เพราะทุกท่านต่างเดินทางมาเพื่อสั่งสมบุญกุศล โดยเห็นความสำคัญว่า การสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนี้ มีอานิสงส์มากที่จะช่วยขจัดขัดเกลาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ความเป็นมงคลทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นแก่ตนเอง และขยายสู่คนรอบข้างได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมใจกันในการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง ได้ถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านระบบ ZOOM ออนไลน์ เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธีด้วยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ Boonnews มีสถิติ 10 อันดับแรกในประเทศรวมไปถึงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับที่ได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนว่ามีจังหวัดใดที่ได้ Top 10 บ้างไปติดตามรับชมในช่วง Top 10 สวดธรรมจักรทั่วไทยครับ สำหรับ 10 อันดับในประเทศนะครับ อันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 3 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 4 จังหวัดเลย อันดับที่ 5 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 7 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 8 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 9 จังหวัดปทุมธานี และอันดับที่ 10 จังหวัดสกลนครครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 16 อันดับที่ 5 นครหลวง 12 อันดับที่ 6 นครหลวง 17 อันดับที่ 7 นครหลวง 7 อันดับที่ 8 นครหลวง 9 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 10 ครับ ในช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมไปติดตามรับชมนะครับกิจกรรมข่าวสารงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกหรือวัดไทยในต่างแดนในช่วง World News Today กับคุณปริชาติการเกตครับ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างประเทศนะคะ ที่ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างตลอดต่อเนื่อง ไปเริ่มกันที่ภาพแห่งความปลาบปลื้มใจที่วัดพระธรรมกายเดนมาร์กประเทศเดนมาร์กได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสร้างทุกสิ่งค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา 3:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นประเทศเดนมาร์ก โดยคณะพระภิกษุสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระต้นเดือนมีนาคม พร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทย ออนไลน์ผ่านระบบ ZOOM และได้ถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านทาง Facebook Live และ YouTube เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรบางส่วนในประเทศเดนมาร์กได้ร่วมงานบุญบูชาข้าวพระไปพร้อมๆกันซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามหลักวิชาตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาสว่างผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าสร้างทุกสิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างทุกสิ่งโดยกัลยาณมิตรเบญญาปัญญาคมเป็นประธานนำกล่าวคำถวายนอกจากนี้ทุกท่านยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจอมอนิเตอร์โดยกัลยาณมิตรสิริรัตน์กล่อมรอดเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคโดยกัลยาณมิตรมุกดาวันชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรวิไลพรมาแพ้วเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นได้กราบนิมนต์พระครูวิเทศจินดาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเดนมาร์กพิจารณาผ้าป่าพร้อมกันนี้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกองบุญต่างๆแด่คณะพระภิกษุสงฆ์และได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระครูวิเทศจินดาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเดนมาร์กเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะพระภิกษุสงฆ์เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธพร้อมทั้งได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ และทางด้านวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะได้จัดพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีออนไลน์ค่ะ โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรอแมนดาแมคคราวเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรสมดี กัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระประเวศวราสโยเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้ธรรมะว่าทุกท่านที่มาร่วมประกอบพิธีและสั่งสมบุญทางออนไลน์เป็นผู้ที่มีบุญมาก ต้องทำใจให้ปลื้มให้ใส เพราะเป็นการยากที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นการยากที่จะพบคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยากที่มีความศรัทธาและได้มาสั่งสมบุญ ฉะนั้นจึงอยากให้ทุกท่านตั้งใจสั่งสมบุญให้เต็มที่ และไปทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนหมู่ญาติมาเอาบุญนี้ด้วยกันค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญค่ะกับทุกๆกิจกรรมงานบุญนะคะที่แต่ละศูนย์ได้ส่งภาพข่าวดีๆมาให้พวกเราได้รับชมและได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปพร้อมกันทั่วโลก ซึ่งทุกท่านถือว่าเป็นยอดนักบุญยอดกัลยาณมิตรต้นบุญต้นแบบที่น่ายกย่องค่ะสำหรับ World News ในช่วงนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับได้ติดตามรายการพิเศษ มุ่งสู่ 5 ล้านซูม ในวันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday ครับเป็นกิจกรรมสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นั่งสมาธิแผ่เมตตา โดยถ่ายทอดสดนะครับจากศูนย์กลางพิธีณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ในช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาโดยประมาณนะครับดังนั้นขอเรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ระบบ Zoom ออนไลน์ครับโดยติดตามรับชมได้ที่ zoom072.com หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1000 ครับ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับขออนุญาตเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมไปถึงสาธุชนทุกท่านได้สวมใส่หน้ากากอนามัยรวมไปถึงรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดครับ ปิดท้ายกันด้วยนะครับคุณผู้ชมในช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boonnews ย้อนหลังได้นะครับตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้นั่นเองส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยครับสามารถส่งได้ทาง LINE Application โดยการสแกน QR Code และ Add Line ID รวมไปถึงอีเมลที่ tvdmcnews@gmail.com ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า อนุปาทาจิตตสะวิโมโข จิตเป็นสุขเพราะรู้จักปล่อยวาง รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ